เอ่อไอ ข่าวอยู่แล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในแบบฟอร์เชน รอบที่สองกันแล้วนะครับ ซึ่งแล้วว่ารอบที่แล้วก็ผมตอบแบบดีอยู่นะ มันคลิปยาวไปน่าจะเป็นคลิปแรกแล้วมันที่มีคนดูเกิน เกินหนึ่งคนนะปกติก็ไม่มีคนดูเลย โคตรดีใจ ผมเล่น Forsaken ไม่นานนะ สามารถถามได้นะครับผมเล่น Forsaken มากี่วันละ ผมตอบได้แบบลายลักษณ์อักษรเลย พิมพ์ได้แบบแม่นยำมาก เพราะว่าคุณครูเพิ่งอัดคลิปไปแล้วแรกครั้งที่สอน นะครับผมเล่น Forsaken มาแค่สามวันเท่านั้น และนี่ก็คือวันที่สามที่ผมเล่นอยู่ กูไปกดผิดไอ้เหี้ยกูแบบมันจะไปกดหน้าต่าง Roblox แต่ผมไปกดปิดไมค์เว้ย เศร้าเลยกู โอ้ความอยากเกิน รู้เลยนะผมพูดเรื่องใหม่ขนาดไหน ไฟยังซ่อมไม่เป็นอ่ะ แล้วมันเกมที่มันคล้ายๆกับ Dead by Daylight ใหม่ Dead by อะไรนะ ที่มันคล้ายกับ Dead by อยู่อ่ะคือมันก็น่าสนุกดีนะ ได้เข้ามาเล่นแล้วรอบเดียว ไม่เป็น ตาย มันจุ้ยไงไม่รู้เอ้ยกูไม่เคยเล่น กระต่ายเดี๋ยวเชียวเล่นไล่ ชาวสวนตอนนี้ก็ชาวสวนกำลังไล่ฆ่าคนอยู่นะ คือตอนนี้ผมอาจจะขอโทษนะไอคลิปที่ผมทำแอนิเมชันที่ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ พูดว่าผมทำไม่ดีหรือว่า ว่าผมไปว่าไม่ไม่ใช่ ว่าผมพากย์เสียงผิดหรือว่าผมตัดอะไรทิ้งไปหรือเปล่า ผมเล่นดูก็เออก็ไม่ได้มีตัวไหนที่ผิดแต่ทำไมอยู่ๆคนดูกูหายไปเลยวะ ถ้าได้คลิปแอนิเมชันผมส่งมาก็จะมีคนแบบสักยี่สิบคนที่ผมไปด้าน ที่ผมไปที่ผมเข้า Roblox แล้วก็ไปนั่นหา ไอ้แบบที่เขานั่นทำแอนิเมชันแล้วก็มาทำแล้วก็ลงคลิปอ่ะ ผมก็มีหน้าที่แค่เอ่อแอนิเมชันมาตัดส่วนที่มันสำคัญอ่อนแล้วก็พากย์เสียงแค่นั้นเลย ตัวแอนิเมชันที่ทำออกมาก็คือกูไปเอาแบบอื่นที่เขาทำมาให้นะ ทำเล่นใน map อ่ะผมก็มาปฏิปต่อกัน อ๋อใช่ไหมเอามาโอเคมาก่อนมาได้ คอมโบสามจังหวะ ไปตัวนี้ไป ทราบกูเลยนะไปตัวนี้ไป เชเจ ไม่ตีกูด้วยนะ ไม่ตีจะด้วยไม่ ไม่จะตีผมด้วยนะ ไอ้เพื่อนผมมีผมมีของ กูมีของเลยกูมีของ ต้องช่วยเพื่อนในการดันนะครับ ต้องช่วยดันช่วยดันช่วยดัน โอเคต้นทำยาก่อน เฮ้ยผมอัดฟันนี้ครับตอนนี้ไม่เป็นฟันนี้แทน คือเป็นแบบ real time ที่ผมจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลย ไอ้ ว่าพี่จะว่าวะ อ่ายังไม่ทันซ่อมเลย เสร็จแล้วจังวะ เฮ้ยทุกคน ผมจะได้เป็นฆาตกรแล้ว เมื่อกี้คือถ้าถามว่าผมเล่นฆาตกรตัวไหนผมก็จะเล่นชาร์เชอร์หรือบางทีก็มาเล่นคูเคสนะครับ แต่ตอนนี้มีคำว่าเด็กกับคูเคสผมชื่อเลเวลตัน ในไอดีเก่าที่กูไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นไอดีเก่าแล้วนะไอดีนะผมไม่ได้เล่นแล้วนะ ก็ไม่ได้เล่นฟอร์เคนไอดีแล้วนะเพราะว่ากูเบื่อได้ ไอเปิดไม่ได้เล่นนะเปิดเข้าไปอยู่ๆกูเจอแต่คนเก่งนี่มันสู้อะไรไม่ได้เลย แบบ ไอ้นี่นะคือกูเรียกว่าเก่งมากก็จริงแต่แบบฝีมือตอนนี้ของกูไม่มีแล้วไงคือมาเจอพวกเก่งๆปุ๊บสู้ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนไอดีมาพัฒนาฝีมือเอาเอาเอากูได้เป็นด้วยไอ้ฮิฮิ แต่นะ กูโดนตัวปลอมเล่นอีก เดี๋ยวหล่นด้วยเฮีย ถ้าคนลงใส่ใครวะ ไม่ดูหลังเลย เอ้าเฮีย โคตรเกลียดเลย แตกหนึ่ง เล่นผมเล่นชนะชื่อไม่เป็นนะเว้ยเอาจริงๆนะเพราะว่าเล่นเล่นนานมาก เล่นล่าสุดก็เมื่อเดือนที่แล้ว จะบอสก็บอสพลาด ผมเก็บพวกลูปนะลูเปอร์พวกลูเปอร์ เออ ลูเปอร์หรอ พวกลูเปอร์ก็แค่พวกก็ได้แค่ลูปอะเออ ก็ได้แค่ลูปอะ ลูปไปลูปมาเดี๋ยวมึงก็ตาย เอ้าไปทำ damage ไอ้เหี้ย เอ้าหายเลย What ตับ two time อันนี้อันนี้ขนาดอันนี้ขนาดเล่นไม่เล่นไม่นานนะ อันนี้เล่นไม่นานนะ ไม่ใช่ยูทอนะ โอ้ two time ไปก่อนเลย กันได้ครับกันได้ครับ เออแต่ไปหนึ่งแต่ไปหนึ่ง พลังงานกูหมดว่ะ ต้องใช้พลังงานก่อนนะ เออ ทีเดียวมึงก็ตายแล้วล่ะ ตายไปเถอะไอ้เหี้ยตายไป ซ่าหรอ ซ่าหรอได้ข่าวว่าซ่าเอ้ย ไอ้ไม่โดนดิเม่น เชลสกี้หรอ ปกติคือเราวิ่งไวกว่านะครับเราวิ่งไวกว่านะปกติไอ้เหี้ยแม่น ทูทามโคตรกวนตีนเลยอะ ไอ้ไม่โดน ได้ไงไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงฮัลโหล my friend โหล ไม่โดน ไอ้ไม่โดน โหลโหลอะไรเนี่ยคิมบอปัญญาอ่อน เออรอบนี้มึงก็ไปนะ <laughs> เอ้ย เออ พลังงานหมดก็รีบรีก่อน I see you ผมผมกลัวมันจะเกิดใหม่ได้แล้ววะเนี่ยเฮ้ยไม่แทนผมไปแค่สามพันเอง มันเกิดไม่ได้เกิดไม่ได้ ไอ้เหี้ย เหมือนเนียนอะเหี้ย เหมือนเนียนไหนสัตว์เหมือนเนียนเหมือนเนียน เหมือนเนียนเหมือนเนียน ลูเปอร์ประเภทนี้น่ารำคาญสุด ผมก็จะไม่โง่ไปโดนมันลูบหรอก รีสแตมก่อนรีสแตมก่อน แปด เกิดอยู่นู่นนะไปเกิดอยู่นู่นนะ แต่ไปดิสัตว์ น่ารำคาญว่ะ ได้แค่นี้หรอ ได้แค่นี้ก็อย่าไปก็อย่าไปทำให้ตัวเองเก่งนะ ไอ้เหี้ยของปลอม ผมผมรู้ทันครับเพราะว่าเรื่องผม มันมันมันน่ารำคาญนะ ไอ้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 พวกตัวเนี่ยน่ารำคาญนะ ไอ้พวกมันวิ่งสวนกลับเนี่ย ถ้าเรารู้ว่ามันว่ามันจะวิ่งสวนกลับจริงนะ เนี่ยคอมโบแบบนี้แรกเลยครับเมื่อกี้ตัวนี้ผมพลาดนะ คือใช้ไม่โดนนะ ไม่โดน ต้องรีบรีสเต็มก่อน ที่คือเวลาตอนนี้ผมต้องมานั่งรีสเต็มเนี่ย อู้ฆ่าไม่ได้จริงว่ะ ผมผมฆ่าไอ้นี่ไม่ได้จริงว่ะมันเก่งเกินอ่ะมันจูเก่งเกิน ไม่ได้จูกันหรอกเวลากูเหลือแค่นั้นแล้วกูไม่ไล่ฆ่ามันยังไงวะ นี่เป็นคนอันตรายเลยสัตว์ แบบจะฆ่าได้อยู่เลยแบบตีแปะแปะ คือมันชอบวิ่งไปแล้วมันก็วิ่งสวนกลับเพราะผมตีมันไม่ได้เว้ย แล้วพอกูตีมันไม่ได้กูจะไปชนะมันยังไง ก็บางคนนะครับเขาก็เก่งจริงๆนะ ก็ขอจะคลิปไปเท่านี้ก็แล้วกันครับคือการพ่ายแพ้ของผม ไม่เป็นไรครับเพราะผมอยู่คนเดียวใช่ไหม บ๊ายบาย เอ้ยกดผิดไปละไอ้ขวายไปละไปละ อืมคลิปนี้ไม่ยากสิบนาที